ภาวะผู้นำมันได้ไหมล่ะคุณพ่อบอกว่าอยากให้หนูเป็นนายกคุณลูกก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยค่ะสักพักก็นักข่าวก็ถามว่า เดี๋ยวคุณอุ๊งอิ๊งจะต้องทำอะไรครับหลังจากโหวตผ่านเป็นนายกแล้วอ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะพาลูกไปเที่ยวก่อน <laughs> คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแกเป็นคนซื่อสัตย์นะแล้วเป็นคนแบบซื่อๆไม่มีเล่ห์มีเหลี่ยมตรงไปตรงมานะครับนักข่าวถามอะไรก็ถามก็ตอบไปตามธรรมชาติ นะในฐานะที่เป็นคุณหนูลูกเจ้าสัวนะมีคนดูแลหมดก็คุณพ่อทักษิณดูแลหมดเขาถามว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอะไรแกบอกว่าพรุ่งนี้ไปพักผ่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็พาลูกไปเที่ยว คนเรานะครับ ประเทศชาติกำลังย่ำแย่ ผู้คนจะอดอยากจะตายห่ากันหมดแล้วคนที่ได้รับการโหวตเป็นนายกเสือกบอกว่าอะไรเนี่ยอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพักผ่อนนิดเดี๋ยวพาลูกไปเที่ยวก่อน นะครับภาวะผู้นำมันได้ไหมล่ะมันเหมือนกับว่าตัวเองไม่ต้องสนใจอะไรทำตัวเหมือนวันปกติ นะจะเป็นหัวหน้าพรรค นะเป็นลูกทักษิณก็ไม่ต้องทำอะไรจะเป็นนายกก็เฉยๆเดี๋ยวมีคนเขาจัดให้หมด ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรโดยทั่วไปถ้าเราได้รับการโปรดเกล้า เราได้รับการเลือกเป็นนายกนี่เราต้องแบบไงเตรียมการแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องวางแผนจะบริหารประเทศอย่างไรประเทศจะเดินหน้าต่อไป move forward ยังไงอะไร แต่คุณหนูอุ๊งอิ๊งบอกว่าอะไรอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพักผ่อนนิดนึงพาลูกไปเที่ยวก่อนอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้น นะไหนบอกไงนะ ความเดือดร้อนของประชาชนรอไม่ได้ปากท้องประชาชนรอไม่ได้ตอนหาเสียงนะ บอกเนี้ยปากท้องประชาชนรอไม่ได้นะความเดือดร้อนของประชาชนต้องมาก่อนนะต้องพลิกข้ามขั้วจากเคยจับมือกับก้าวไกลก็ไปจับมือกับลุงตู่ลุงป้อมซะจะได้เป็นรัฐบาล นะเพราะความเดือดร้อนปากท้องประชาชนต้องมาก่อน นี่บอกว่าอะไร พาลูกไปเที่ยวก่อน นะ ผมว่าภาวะผู้นำมันได้ไหมเนี่ยพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรภาวะผู้นำมันได้ไหมแบบนี้พี่น้องว่าไงล่ะช่วยการแสดงความคิดเห็นเพิ่ม engagement ในระหว่างดูไลฟ์สดของพี่เดชาด้วยนะครับช่วยกันพิมพ์ช่วยกันแชร์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นบ้านเมือง ยังมีพื้นที่ให้เราชี้แจงแถลงไขได้เพจทนายคลายทุกข์นะทั้ง3แพลตฟอร์มนั้นก็เปิดโอกาสให้พี่น้องแสดงความเห็นว่าเราเป็นว่าที่นายกในภาวะที่บ้านเมืองกำลังจะชิบหายอยู่นะคนไม่มีจะกินทุนจีนแม่งกระบุกจนประเทศไทยแม่งจะไม่เหลือหาอะไรละ นะสินค้าแม่งราคา100 บาทแม่งขาย20 บาทไอ้นะครับนะคนไทยก็สู้ไม่ได้ก็ชิบหายเจ๊งแม่ค้าก็เจ๊ง SME เจ๊ง นายทุนแม่งรวยอยู่อย่างเดียว นะโรงงานก็เจ๊ง วันๆมีแต่ข่าวหนังสือพิมพ์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ต้องบอกว่า นะเตรียมปลดพนักงานใครอยากออกก็ออกเพราะยอดขายหนังสือพิมพ์ก็ ตกลง นะคนยอดขายน้อยลงกำไรน้อยลงโฆษณาไม่มีมีแต่รายการพี่เดเนี่ยดีวันดีคืนเพราะอะไรเพราะรายการพี่เดแม่งมีความจริงใจต่อผู้บริโภคมีความจริงใจต่อ FC คนดูแม่งก็มากขึ้นพี่เด เพราะอะไรเพราะแม่งเป็นรายการตรงไปตรงมารายการอื่นๆแม่งก็รับตังค์นะ นักการเมืองทำผิดแม่งก็ไม่กล้าวิจารณ์นะนำเสนอแต่ด้านดีเพราะอะไรเพราะว่าอะไรเขาก็จ่ายให้รายเดือนถ้าไปรู้จักรัฐบาลแม่งก็มีงบรัฐบาลงบหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐก็เอาเงินไปจ่ายสปอนเซอร์ให้กับ สำนักข่าวบางแห่งแม่งก็เป็นไงพูดจาก็เชียร์รัฐบาลอย่างเดียวพูดแต่มุมแบบหวานเลยจนเดี๋ยวนี้นะครับทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีในรัฐบาลเนี่ยแม่งจะเป็นเบาหวานแดกกันหมดแล้วเพราะว่าน้ำตาลแม่งเยอะสถานีโทรทัศน์สำนักข่าวแม่งก็เชียร์กันไปถ้ามึงไม่เชียร์เขาเขาก็ไม่มีงบจากรัฐบาลจากนะรัฐวิสาหกิจจากหน่วยงานของรัฐธนาคารของรัฐเขาก็จะไม่ไปเป็นสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปแลเพื่อความอยู่รอดแม่งก็เชียร์กันโอ้โหเก่งมาก นายกอุ๊งอิ๊งคนรุ่นใหม่วัย37นะคนรุ่นใหม่มืออาชีพ อะไร ประเทศไทยต้องเดินต่อนะคนรุ่นใหม่อุ๊งอิ๊งวัย37นายกรัฐมนตรีคนที่สาวที่สุดสวยที่สุดนะครับอายุน้อยที่สุดนะเป็นประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยเราจะได้คนรุ่นใหม่มาบริหารจัดการประเทศกินความเจริญมาแล้ว นะแต่กูไปอ่านคอมเมนต์ก็บางคนก็บอกว่ากินความชิบหายมาหรือเปล่ากูไม่รู้อันนี้กูไปอ่านมานะกูก็อาจจะอ่านผิดช่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ากินความเจริญหรือกินความชิบหายจะมานะครับ นะเพราะฉะนั้นไอ้พวกทีวีสำนักข่าวช่องไหนที่แม่งรับเงินรับทองแม่งก็ชงหวานเลยอ่ะเพราะอะไรทุกเดือนเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีงบมาแล้วธนาคารของรัฐสนับสนุนเนี่ย บริษัทในเครือของรัฐบาลสนับสนุนเพราะอะไรดูจากสปอนเซอร์แม่งก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าสำนักข่าวไหนมันได้เงินได้ทองจากไหนแต่ถ้าใครด่ารัฐบาลวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลแบบตรงไปตรงมาแบบพี่เดนี่แม่งไม่มีสปอนเซอร์ นะครับไม่มีใครโง่มาสนับสนุนรายการอย่างพี่เดเพราะรายการพี่เดเนี่ยแม่งแหละวิพากษ์วิจารณ์ อะไรเห็นอะไรไม่ดีไม่งามวิพากษ์วิจารณ์ประชาชนอยากรู้อยากถามอะไรพี่เดถามแทนเลย นะถามแทนครับถามแทนประชาชนเป็นปากเป็นเสียงในฐานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งมีผู้ติดตามแม่งใกล้จะ3 ล้านแล้ว ก็รอพี่น้องประชาชนช่วยกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันมากๆคนติดตามพี่เดแม่งจะได้ถึง3 ล้านแต่ถ้ามีคนติดตามพี่เด10 ล้านเนี่ยเวลาพี่เดพูดอะไรรัฐบาลแม่งก็จะฟัง ล่ะหน่วยงานราชการแม่งก็จะฟังเพราะอะไรเพราะเป็นปากเป็นเสียงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะครับคอยนำเสนอคอยชี้ช่องคอยเตือนภัยคอยชี้อะไรต่างๆเบาะแสชี้เป้า นะคอยดักคอนักการเมืองหน่วยงานราชการ นะครับ นะ สัญญาณแม่งก็ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวหายนะครับเข้ามาอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วย นะทุกแพลตฟอร์มทุกอะไรต่างๆนะคนหนุ่มสาวก็ดูได้คนแก่ก็ดูดีรายการพี่เดย์เนี่ยนะเด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีจุกรูนะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ พี่เดย์จะได้มีกำลังใจมานั่งเป็นปากเป็นเสียงชี้เป้า นะคำถามในโซเชียลคืออุ๊งอิ๊งเป็นคนรุ่นใหม่ที่มาจะนำพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญ จริงหรือไม่หรือเป็นแค่ นะครับลูกสาวคุณทักษิณหรือเป็นแค่นอมินีเป็นหุ่นเชิดของทักษิณ นะครับเท่านั้น เนี่ยครับพี่น้องประชาชนช่วยแสดงนะครับหรืออุ๊งอิ๊งก็เป็นเพียงแต่คุณหนูนะลูกทักษิณเจ้าสัวทักษิณ นะครับแค่มาฝึกงานบริหารประเทศหรือเป็นธุรกิจในครอบครัวเนี่ยมีคำถามเยอะแยะมากมายในโซเชียลพี่น้องประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์นายกอุ๊งอิ๊งได้เต็มที่เพราะเขาเป็นผู้นำประเทศ เราวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ครับ เพราะอะไร ละประเทศชาติจะเจริญหรือชิบหายก็อยู่ที่ลูกสาวคุณทักษิณว่ามันมีความรู้เป็นมีประสบการณ์ไหมเป็นมืออาชีพไหมมีความรู้ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะ มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ไหมเพราะที่ผ่านมาก็ไปด่าผู้ว่าแบงค์ชาติซะยับเลยนะโดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลสุดท้ายเป็นไงทัวร์ลงยับก็วิ่งหนีนักข่าวนะคราวนี้วิ่งหนีไม่ได้แล้วเป็นนายก เราคิดว่าอุ๊งอิ๊งมีความรู้มีความสามารถอะไรบ้างในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ในภาวะที่บ้านเมืองกำลังจะชิบหายล่มจมอยู่เนี่ยเราก็คิดว่าเขาจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่นำพาประเทศได้หรือไม่ นะพี่น้องประชาชนแสดงความคิดเห็นนะครับเขาเป็นนายกเราวิจารณ์ได้แล้วเขาเป็นนายกของทุกคนแล้วก็เป็นนายกของผมหรือของกูด้วยกูก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์กูก็อยากจะรู้ว่าเขามีสติปัญญามีอะไรยังไง นะในการจะเข้ามาแก้ปัญหาประเทศชาติ นะไม่ใช่มาถึงก็หยิบแท็บเล็ตมาก็นั่งอ่านผิดผิดถูกถูกเหมือนเดิมหรือเปล่าความรู้ความสามารถประสบการณ์มีอะไรบ้างให้แสดงวิสัยทัศน์ นะครับบางคนก็บอกเป็นแค่หุ่นเชิดของทักษิณบางคนก็บอกว่าเป็นแค่นอมินีนะทักษิณครอบงำอยู่เบื้องหลังไม่เป็นตัวของตัวเองไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยอย่างนั้นหรือเปล่านะก็ดูกันต่อไปประเทศไม่ใช่ นะสนามทดลองที่ใครจะมาฝึกงานบริหารประเทศได้ นะดังนั้นเราก็ดูนะครับว่าวันอาทิตย์แล้วเนี่ยเขาจะมีการโปรดเกล้าเป็นนายกเต็มตัวแล้วดูแถลงนโยบาย นะเวลาอ่านแถลงนโยบายเนี่ยนะซ้อมอ่านให้ดีนะติดติดขัดขัดผิดผิดถูกถูกไม่ใช่บอกประเทศหาดใหญ่นะ นะคอนกรีดนะคอนกรีตก็เป็นคอนกรีด นะ ขนอมก็อะไรนะ ขนอมอะไรต่างๆนะครับ อ่านอย่าให้มันผิดถูกผิดถูกถูกนะแค่อ่านหนังสือก็อ่านให้มันอ่านมันถูกนะครับ อย่าติดติดขัดขัดนะครับเดี๋ยวดูวันแถลงนโยบายนะผมว่าเดี๋ยวหาไม่เลิก นะครับและต้องตอบคำถามในสภาตอนแถลงนโยบายนะครับนะมันต้องใช้สติปัญญานะครับ ไม่ใช่เป็นแค่คุณหนูลูกทักษิณอย่างเดียวลูกเศรษฐีนะครับ ประเทศไม่ใช่ที่ทดลองนะครับประเทศไม่ใช่สนามเด็กเล่นว่าใครจะมานะมาเดินเล่นมาอะไรต่างๆนะเพราะว่าถ้าบริหารไม่ดีประเทศชาติก็ชิบหายนะครับ นะครับนะชิบหายนะครับก็ดูกันต่อไปว่าประเทศเราจะไปทางไหนนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยครับนะแชร์กันเยอะๆแชร์ไปถึงนายกอุ๊งอิ๊งเลยวันนี้ก็พาลูกไปเที่ยว นะครับเดี๋ยววันศุกร์นี้ไอ้วันอาทิตย์ก็จะได้โปรดเกล้า นะครับ โปรดเกล้าเสร็จก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31นะให้สร้างผลงาน นะครับนะสิ่งที่ผมอยากนะครับอย่าทำตัวเป็นอัลไซเมอร์อย่าความจำเสื่อม อะไรที่หาเสียงไว้อย่าให้ประชาชนมองว่าเป็นการโกหกตอแหลนะอย่าให้มีเสียงว่าตอแหลไปพร้อมๆกันค่ะ ระวังนะครับคำนี้นะครับประชาชนในโซเชียลเนี่ยเขามองว่าคุณอย่าโกหกตอแหลอันไหนคุณหาเสียงไว้ต้องทำให้ได้ นโยบายขี้โม้ต่างๆทำให้ได้นะโดยเฉพาะ แจกเงินเนี่ยดิจิตอลเนี่ย400,000 500,000 ล้านเนี่ยหาเงินมาแจกให้ได้นะประเทศชาติยากจนเศรษฐกิจตกต่ำเงินก็ไม่พอนะแต่ยังจะมีนโยบายในการ เอาเงินมาแจกเอาเงินภาษีซึ่งมีเงินอยู่จำกัด นะครับทำให้ได้นะ ค่าไฟต้องลดนะพลังงานน้ำมันให้ลด นะครับนะรถไฟฟ้าต้องลดนะ เงินเดือนขั้นต่ำปริญญาตรีอะไรที่โม้ไว้นะต้องทำให้ได้นะครับนะทำไม่ได้มันก็คือการหลอกลวงประชาชนมันคือการโกหกตอแหลถ้าคุณทำไม่ได้ นะมันคือการโกหกตอแหลประชาชนก็จะไม่มีความเชื่อถือนะไอ้คนเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วย บ้านเมืองเป็นของทุกคน คุณอาสาเข้ามาดูแลประเทศไม่ใช่ธุรกิจครอบครัว นะอันนี้น้องสาวยิ่งลักษณ์ไปเป็นนายกอันนี้น้องเขยสมชายไปเป็นนายก อันนี้ก็ ลูกน้องไปเป็นนายกเศรษฐา นะครับนะคนในครอบครัวชินวัตรแม่งเป็นนายกมาตั้งกี่คนแล้ว นะครับนี่ก็เอาลูกสาวคนเล็กมาความรู้ความสามารถมีหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับพี่น้องประชาชนก็ดูนะครับว่านะเขาจะนำพาประเทศไปทางไหนจริงไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กันเยอะ นะครับ นะครับถ้าเริ่มจากโกหกจะจบด้วยความจริงเป็นไปไม่ได้ครับนี่ประชาชนก็แสดงความคิดเห็นนะคนก็ปรามาสไว้ นะครับ พรรคร่วมต้องรับผิดชอบนะครับ บางคนบอกพังกับพัง นะครับนะพี่เด รักพรรคประชาชนไหมครับรักครับพรรคไหนก็แล้วแต่ที่แม่งมีอุดมการณ์ยืนเคียงข้างประชาชน ไม่ใช่ยืนเคียงข้างนายทุนขุนศึกอันนั้นไม่ไหว นะวันๆเคียงข้างนายทุนขุนศึกนี่ไม่ไหว นะครับอันนี้ก็ดูกันต่อไปว่าจะยังไงนะครับ